อุลตร้าแมนโนอาครับเป็นอุลตร้าแมนที่หลายคนเรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าของอุลตร้าแมนซึ่งตัวของอุลตร้าแมนโนอาเองก็โผล่มาน้อยซะเหลือเกินขนาดในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเน็กซัสนะเราก็ต้องรอกันถึงตอนจบกันเลยทีเดียวหรอครับที่เราจำได้ก็คือหลังจากที่ดาร์คซากินั้นได้ดึงพลังของอุลตร้าแมนเน็กซัสที่แปลงร่างโดยไซโจนากิณตอนนั้นครับจนดาร์คซากิเนี่ยมันได้พลังที่จะทำให้ตัวเองนั้นกลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่งซึ่งพอมันได้กลับมาเป็นดาร์คซากินะมันก็ได้มาถล่มบ้านถล่มเมืองว่ะฮะอยากได้พลังมาตั้งนานเนี่ยเพื่อจะมาทำสิ่งนี้เนี่ยนะแต่ว่าพอโคมงครับได้ไปช่วยไซโจนากิสายสัมพันธ์ก็เกิดขึ้นครับโคมงได้รับเลือกให้เป็นดูนามิตคนต่อไปแล้วแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเน็กซัสได้จากนั้นครับก็เข้ามาต่อสู้กับดาร์คซากิไม่ว่าจะเป็นในร่างจูเนสหรือว่าจะเป็นร่างจูเนสบูก็ตามครับแต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นครับการแปลงร่างครั้งนี้สามารถทำให้อุลตร้าแมนเน็กซัสกลายเป็นอุลตร้าแมนที่สมบูรณ์อย่างอุลตร้าแมนโนอาล่ะครับเอาจริงๆในซีรีส์ที่เราเห็นก็ไม่ได้แบบโชว์อะไรเวอร์วังขนาดนั้นครับแค่มาต่อสู้กับดาร์คซากิแบบเหนือชั้นชนิดที่ว่าดาร์คซากิเนี่ยสู้อุลตร้าแมนโนอาไม่ได้เลยครับสุดท้ายก็พ่ายแพ้อุลตร้าแมนโนอาไปในที่สุดล่ะครับ ซึ่งคิดดูว่าเนี่ยคือเราได้เห็นอุลตร้าแมนโนอาโผล่มาแบบจริงๆจังๆในตอนนั้นหลังจากนั้นครับก็อย่างที่เรารู้กันดีครับหลายปีเหมือนกันที่เราจะได้เห็นอุลตร้าแมนโนอาโผล่มาในจอภาพยนตร์หรือตัวซีรีส์เองอีกกว่าจะมาเนี่ยก็คือในภาคของอุลตร้าแมนซีโร่ The Movie มหาศึกโค่นเบเรียลจักรพรรดิทมิฬแหละครับที่ออกฉายในปี 2010 เลยนะถ้านับกันในภาคซีรีส์เองที่อุลตร้าแมนเน็กซัสฉายจบตอนปี 2005 เนี่ยก็น่าจะประมาณ 5 ปีได้นะฮะซึ่งก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นจริงๆที่เราเห็นนั่นก็แค่ว่าอุลตร้าแมนโนอามาเป็นแค่รูปปั้นแบบนี้ฮะแล้วกาโอนะก็ได้ใส่ชิ้นส่วนที่เป็นรูปปั้นของโล่แห่งบาลัสเพื่อหวังให้อุลตร้าแมนโนอาที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาช่วยในการต่อสู้ครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าโล่นั้นมันสลายหายไปว่ะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมิหนำซ้ำครับผู้กองทัพของเบเรียลมันก็มาบุกโจมตีอีกซึ่งเราก็คิดว่าแหมคงจะไม่ได้เห็นโนอาโผล่มาแล้วมั้งแต่ว่าก็คิดผิดว่ะตอนที่แก๊งของพวกอุลตร้าแมนซีโร่นะกำลังทำโล่ต้านพลังของกองทัพเบเรียลอยู่ตอนนั้นเองฮะอุลตร้าแมนซีโร่ก็ดันหมดพลังไปซะแล้วอ่ะซึ่งกาโอครับก็ได้ปลุกใจทุกคนฮะว่าตอนที่เขาเนี่ยเจอรูปปั้นเขาได้ยินเสียงโนอานะเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยคือชิ้นส่วนแห่งโล่บารัสพลังของบารัสเนี่ยอยู่ในใจทุกคนครับถ้าเกิดว่าไม่ยอมแพ้แล้วดึงพลังใจขึ้นมาได้จนทุกคนนั้นมีแสงส่องประกายครับทำให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอุลตร้าแมนซีโร่ครับที่หมดพลังครับแต่ตอนนี้เขาเหมือนอยู่ในภวังค์ที่ตื่นขึ้นมาเจอกับอุลตร้าแมนโนอาแบบตัวอย่างใหญ่เลยนะและอุลตร้าแมนโนอานี่ก็ใจดีใจดีซะเหลือเกินครับอยู่ๆนะก็มอบพลังให้กับอุลตร้าแมนซีโร่ไปดื้อๆเลยก็คือพลังเกราะ ultimate นั่นเองครับซึ่งทำให้อุลตร้าแมนซีโร่เรียกได้ว่าโกงมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้ครับจนในที่สุดครับอุลตร้าแมนซีโร่นั้นก็สามารถเอาชนะพวกกองทัพเบเรียลมาได้ตามสูตรนั่นแหละฮะ แบบนี้ก็อาจจะมองได้ว่าเพราะการให้พลังแก่อุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยแล้วทำให้อุลตร้าแมนซีโร่ดูเก่งขึ้นไปทำให้หลายคนที่เห็นแล้วก็เชื่อจริงๆแหละครับว่าอุลตร้าแมนโนอา มันดูเก่งจริงมันดูมีพลังจริงคือถึงแม้ว่าจะโผล่มาน้อยนะแต่ว่าก็สร้าง Impact ได้อะไรประมาณนี้ครับซึ่งเราเองก็รอนานอยู่เหมือนกันครับว่าจะได้เห็นอุลตร้าแมนโนอานั้นโผล่มาอีกส่วนใหญ่ที่เราเห็นแบบบ่อยๆนะก็จะเป็นแบบตัวของอุลตร้าแมนเน็กซัสครับที่โผล่มาช่วยเหลืออุลตร้าแมนอื่นๆอะไรอย่างนี้จนมาในตัวของอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟครับ The Destined Crossroad ที่มาในปี 2022 นี้ป่ะที่เราเนี่ยได้เห็นอุลตร้าแมนโนอานั้นโผล่มาจริงๆครับซึ่งเอาจริงๆนะใครเป็นแฟนคลับอุลตร้าแมนเน็กซัสเนี่ยก็น่าจะฟินอยู่พอสมควรเลยแหละครับเพราะมาตั้งแต่แบบเป็นอุลตร้าแมนเน็กซัสเลยนะแล้วก็กลายมาเป็นอุลตร้าแมนโนอาที่ตอนแรกเนี่ยโผล่มาครับต่อหน้าต่อตาพวกอุลตร้าแมน USA ทั้ง 3 ตัวแล้วก็อุลตร้าแมนรีบูทกับแอบสูททีทานฮะซึ่งที่โผล่มานั้นครับเราก็จะได้เห็นอุลตร้าแมนเน็กซัสนะในร่างแอนแฟนก่อนครับซึ่งร่างแค่นี้ครับก็เล่นงานแอบสูททีทานจนไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวหรอครับแล้วก็ยังโชว์ร่างจูเนสอีกกับสร้างเมทัลฟิลที่เราคิดถึงอีกด้วยครับซึ่งในเขตนี้บอกเลยว่าไม่มีทางที่แอบสูททีทานนั้นจะสู้อุลตร้าแมนเน็กซัสได้จนรีบูตต้องบอกว่าเราต้องร่วมมือกันเพื่อจะออกจากเมทัลฟิลเพื่อจะออกไปช่วยเพื่อนพ้องต่อสู้ให้ได้จนในที่สุดครับทีทานกับอุลตร้าแมนรีบูตนั้นก็ออกจากเมทัลฟิลได้สำเร็จครับและสุดท้ายฮะอุลตร้าแมนรีบูตก็ได้เจอกับอุลตร้าแมนเน็กซัสจูเนสบูครับในการรับมือกับอันดรอยซีโร่จนสุดท้ายครับเราได้เห็นมันจริงๆครับกับอุลตร้าแมนเน็กซัสที่เปลี่ยนเป็นอุลตร้าแมนโนอาแล้วกำจัดอันลอยซีโร่ไปอย่างง่ายดายเลยเหรอครับจากนั้นครับอุลตร้าแมนโนอานั้นก็มองอุลตร้าแมนรีบูตที่นอนอยู่กับพื้นแบบหมดสภาพก่อนที่อุลตร้าแมนโนอาเขาอาจจะหายไปเราต้องบอกก่อนเลยว่าการออกมาแต่ละทีของอุลตร้าแมนโนอานั้นมันดูมี Impact ดูมีพลังมากๆในแต่ละครั้งครับถึงแม้ว่าจะโผล่มาน้อยมากๆแต่ที่เป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากจะ nerf พลังของอุลตร้าแมนโนอาหรือเปล่าครับหรือมันจะทำให้การเขียนเรื่องในยากขึ้นก็อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าอุลตร้าแมนโนอานั้นเป็นหนึ่งในอุลตร้าแมนที่เก่งที่สุดหลายๆคนก็คงคิดแบบนั้นใช่ไหมล่ะครับถ้าเกิดว่าอุลตร้าแมนโนอามีพลังมากกว่าอุลตร้าแมนทั่วๆไปเนี่ยแล้วมันโผล่มาบ่อยแต่ว่าไม่ได้โชว์อะไรให้มันว้าวหรือว่าคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามองว่าเอ้ยอุลตร้าแมนโนอานั้นมันดูพลังธรรมดาเลยก็ได้แต่ที่มาเป็นแบบนี้โผล่ออกมายากๆแบบนี้ก็ถือว่าดีครับมาแต่ละทีก็ดูสง่าดูว้าวด้วยนะอย่างที่โผล่มาให้พลัง ultimate แก่อุลตร้าแมนซีโร่แบบนี้ครับแล้วคิดดูว่าทำให้อุลตร้าแมนซีโร่เก่งขึ้นแค่นี้ก็เห็นแล้วว่าอุลตร้าแมนโนอานั้นมันมีพลังเยอะขนาดไหนซึ่งจะว่าไปอุลตร้าแมนโนอานั้นก็ใจดีมากๆเลยนะครับเนี่ยออกมาทีไรก็มาช่วยอุลตร้าแมนทุกครั้งไปแล้วดูเหมือนว่า อุลตร้าแมนทุกตัวนั้นก็จะเคารพอุลตร้าแมนโนอาอยู่พอสมควรเลยแหละครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรครับกับการปรากฏตัวออกมาของอุลตร้าแมนโนอาในแต่ละครั้งมันดูแบบมี Impact มันดูเท่มันดูสง่าหรือว่ามันดูเฉยๆในสายตาทุกคนครับและคิดว่าเอ๊ะเราอยากจะเห็นอุลตร้าแมนโนอาโผล่มาในรูปแบบไหนอีกมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมฮะเมนมาข้างล่างบอกเราได้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องไปเนี่ยก็อย่าลืมฮะเมนมาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดทุกคนชอบนะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา For Fun กันต่อไปด้วยซึ่งตอนนี้ครับเสื้อหนังแมวกับหนังหมีนะก็ยังมีให้จับให้จองอยู่นะครับตามเดิมนะหนังแมว300 บาทและหนังหมี Limited Edition 400 บาทนั่นเองครับใครสนใจเนี่ยก็ทักมาสอบถามได้ครับที่เพจ Facebook For Fun Club นั่นเองแหละครับและตอนนี้ครับช่อง Movie Dog นะถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจมาพูดคุยดูไลฟ์สดกับคุณหมอคุณแจ๊ดในการพูดประเด็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยหรือว่าอยากจะมาสมัครสมาชิกในช่องนั้นเพื่อจะเข้า Discord เนี่ยก็อย่าลืมฮะกดติดตามช่อง Movie Dog ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณมอสคุณแจ๊ดต่อไป
โอ้ยนี่ฉันตายไปแล้วเหรอเนี่ย
ไงเชฟเพิร์ด
เกมที่ต้องเอาชีวิตรอดเพื่อไปเกิดใหม่
ถ้าแกอยากจะรอดออกจากที่นี่แกต้องเล่นเกมกับฉันเข้าใจไหม
เกมมีทั้งหมด7ด่าน ภาวนาให้พวกแกรอดแล้วกันนะ
เกมที่โหดที่สุดเท่าที่เคยทำมา โอ้ย โอ้ยเจ็บ
ถุย
เฮ้ย โอ้ย
เหม็น
มือกู หนังหมาภาคพิสดารฝ่าดินแดนมนุษย์ทองคำ เฮ้ยเมื่อยเลย
โอ้ยมันทำบ้าอะไรของมันเนี่ย
ดูหนังหมาได้แล้ววันนี้ที่ช่อง 4 Fun Studio
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ60คนเมื่อไหร่เราเนี่ยจะให้คุณมอสเนี่ยไปโคกะโหลกพี่บอลเฮ้ย โอ้ย